แดงสอกระโจมทอง นะฮะก็เตรียมตัวเลยนะครับ หลังจากเพชรนาวานะครับกับสมิงเดช คู่นี้มวยใหญ่นะครับ5 ยก นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็จะเป็นทางด้านเจ้ารถถังน้อยฝ่ายน้ำเงินหลงกรุงนะฮะ ไหว้คู่เลยหนู ด่วนเลยเพราะมวยอีกหลายคู่ มานะครับ
กลับเหรอ กลับเลยเหรอ ฮะ ไม่ได้เล่นเลยพี่
ครับผม
ไม่มีตังค์ ฮะ ครับผม
พี่เลี้ยงลงนะครับ คู่นี้นะครับรถถังน้อยนะครับ กับหลงกรุงนะฮะ เสียงระฆังดังขึ้น ฝ่ายแดงรถถังน้อยฝ่ายน้ำเงินหลงกรุงนะฮะ
ยกต่อไปยกที่2ครับ5ยกคู่นี้ มวยเหลืออีก6คู่นะครับ รวมทั้งคู่นี้ด้วย มวยเหลืออีก6คู่รวมทั้งคู่นี้ด้วยครับ คู่ต่อไปเตรียมตัวพร้อมครับธนูเงินกับฉมวกแดง ต่อจากนั้นก้องพิภพกับเพชรโสภาต่อจากนั้นเพชรนาทีกับศิลาเพชร ต่อจากนั้นสมิงเหล็กกับหมูบิน ปิดท้ายด้วยเพชรพิซซ่ากับ อังสะครับ คู่ มันมีแม่งวะ
หมดยกที่สองนะครับ สำหรับคู่ต่อไปนะครับก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับเพชรนาวาศิษย์สอบีกับสมิงเดชนะครับแสงเพชรนารายณ์ธนูเงินสอศิลาชัยกับฉมวกแดงนะครับสอกระโจมทอง ก้องพิภพธนพลรีสอร์ทนะครับ กับเพชรศิลา กับเพชรโสภาลูกวังเดือนห้านะครับติดตามด้วยเพชรนาที ศิษย์สอบีนะครับกับ ศิลาเพชรสอศิลาชัยนะครับ ปิดท้ายอยู่ที่สมิงเหล็กนะฮะ แสงเพชรนารายณ์กับหมูบินขวัญใจมวยไทยนะฮะก็เตรียมตัวไปพร้อม หมดเหลือมวยอีกบรรยาคู่ตัวนี้ ไปแล้วเรียบร้อย ต่อไปเป็นยกที่สาม ฝ่ายแดงรถถังน้อย ฝ่ายน้ำเงินหลงกรุง ยกที่สามทำได้ทำเลยนะครับ หมัดซ้ายขวา เตะขวาต่อยขวาทางนั้นรถถังน้อย เตะขวาไปรถถังน้อยเสียหลักล้มลงไป เตะเท้าเข้าหา หลงกรุงเดินเข้าใส่เตะขวามาติดปลายนวมรถถังน้อยก็เตะขวาไป เตะเท้าเข้าหาเช่นเคย เตะขวาไปต่อยขวาไปเตะขวาโอ้โห ดอกนี้หมัดขวามา เย็บซ้าย ตีเข่าขวามา หมัดขวาไปรถถังน้อย หลงกรุงรถถังน้อยเย็บซ้าย ต่อยขวาตรงโอ้โหหมัดนี้เป็นยังไงกรรมการ หัวมุมก่อนหัวมุมมุมกรรมการก่อน กรรมการนับมา หลงกรุงดมหมัดขวารถถังน้อย เป็นยังไง หมัดขวาเตะขวาต่อไปหมัดซ้ายขวาหมัดซ้ายขวา เอาก็เป็นว่า หมอดูด้วยครับหมอ เป็นทางด้านเจ้ารถถังน้อยนะครับ เป็นฝ่ายชนะน็อกไปในยกที่3ด้วยหมัดซ้ายขวานะครับ ดีใจกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้